สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
บริษัท AION Automobile Sales ประเทศไทย สร้างความตื่นเต้นครั้งยิ่งใหญ่ ในประเทศไทย โดยได้แนะนำรถยนต์ SUV ไฟฟ้า luxury ระดับ high-end ที่เป็นรถรุ่นที่ 3 ของค่ายต่อจาก AION Y Plus และ AION ES โดยเปิดตัว GAC AION HYPTEC HT ประตูปีกนกที่มาพร้อมความหรูหรา และเทคโนโลยีขั้นสูง และการใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อเจาะตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับ high-end ภายใต้แบรนด์ Hyper ออกสู่ตลาดประเทศไทย อย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา โดยรถยนต์ HYPTEC HT จะได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิดสุนทรียศาสตร์ทางกลไก ที่ผสมผสานกับความเป็นมนุษย์ด้วยเส้นสายที่โค้งมนและลื่นไหล หลังคาแบบลาดเอียงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านหน้าได้รับแรงบันดาลใจจากอัญมณีคริสตัลที่ผ่านการเจียระไนอย่างพิถีพิถัน อีกทั้งได้มีกระแสตอบรับแรงเกินคาด เพราะมีประชาชนให้ความสนใจ HYPTEC HT อย่างล้นหลาม เนื่องจาก Hyper เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าระดับ high-end ที่ตอบสนองความต้องการในกลุ่มลูกค้าผู้หลงใหลความเป็นที่สุด ทั้งความหรูหรา เทคโนโลยี และสมรรถนะขั้นสูง เพื่อสะท้อนภาพลักษณ์และรสนิยมอย่างเหนือชั้น ผ่านการคิดค้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ดีที่สุด สำหรับมิติตัวรถของ Hyper HT เวอร์ชันไทย ได้ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม AEP 3.0 ที่ช่วยให้การควบคุมรถขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่าย โดยจะมีความยาวที่ 4,935 มิลลิเมตร กว้าง 1,920 มิลลิเมตร สูง 1,700 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,935 มิลลิเมตร มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วหุ้ม ด้วยยางขนาด 245 50 R20 ความจุช่องเก็บของด้านหน้าขนาด 55 ลิตร และความจุสัมภาระด้านท้ายรถขนาด 1,802 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลง สามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางขนาด 20 นิ้ว โดยตัวรถมีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศ 0.245 CD ซึ่งเมื่อเทียบกับ crossover EV รุ่นอื่นๆ ก็จะใกล้เคียงกับ XPeng G6 Tesla Model Y Deepal S07 และ Avatr 11 สำหรับไฮไลท์ของ AION HYPTEC HT ประตูปีกนก จะมีไฟหน้าดีไซน์ Diamond Cut ส่วนไฟท้ายจะเป็นแบบ Horizon Design ไฟท้ายแบบ Run-Through ประตูปีกนกที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าที่ควบคุมได้เพียงปลายนิ้วคลิก และมอบพื้นที่การขึ้นลงขนาดใหญ่เป็นพิเศษ ด้วยความสูงของการเปิดที่ 2.3 เมตร ทำให้ขึ้นหรือลงจากรถสามารถเปิดประตูในที่จอดรถแคบๆได้อย่างง่ายดาย เพราะต้องการระยะด้านข้างเพียง 34 เซนติเมตร และมาพร้อมเรดาร์ 12 จุด มีระบบดูดประตูไฟฟ้าเพื่อป้องกันประตูปีกนกกระทบกับสิ่งของด้านข้าง เบาะนั่งหนัง Nappa ที่พักแขนทำจากไม้แท้ ฟีเจอร์เบาะรองน่องผู้โดยสารด้านหน้า ปรับด้วยระบบไฟฟ้า พนักพิงเบาะหลังปรับเอนได้มากถึง 143 องศา มีที่รองขาสำหรับผู้โดยสารตอนหลังโต๊ะอเนกประสงค์ในเบาะหลังคนขับดีไซน์โค้ง เบาะคู่หน้านวดไฟฟ้า 10 จุด มีโหมดการนวด 5 รูปแบบ หลังคากระจกพาโนรามาขนาด 2.6 ตารางเมตร พร้อมม่านไฟฟ้า กระจกลามิเนต 2 ชั้นรอบคัน ช่วยป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอก ระบบเครื่องเสียงของ Dolby Atmos พร้อมลำโพงคุณภาพสูง 22 ตำแหน่ง ทำงานร่วมกับซับวูเฟอร์ แผงหน้าปัดจอ LCD ขนาด 8.88 นิ้ว จอแสดงผลส่วนกลางขนาด 14.6 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และแอปพลิเคชันอื่น ๆ ระบบชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย 50 วัตต์ รวมถึงรถคันนี้ยังมาพร้อม HyperSmart ด้วยระบบสั่งงานด้วยเสียงแบบ4ตำแหน่ง ระบบเตือนเมื่อเหนื่อยล้า การปรับที่นั่งสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าแบบคลิกเดียว สามารถเลื่อนที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าไปด้านหน้า ด้วยการกดเพียงครั้งเดียว เพื่อเพิ่มพื้นที่นั่งในแถวที่ 2 ได้อย่างง่ายดาย ส่วนในด้านพละกำลังของรถยนต์ไฟฟ้า HYPTEC HT ที่จะพาทุกท่านทะยานไปนั้น จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 250 กิโลวัตต์ แบตเตอรี่ขนาด 83.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 340 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตรขับเคลื่อนล้อหลัง โดยจะให้อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 5.8 วินาที และทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 183 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดทำได้อยู่ที่ 620 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC ซึ่งมีอัตราการบริโภคพลังงานที่ 15 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร ทำให้สามารถเดินทางไปกลับกรุงเทพโคราช โดยไม่ต้องชาร์จไฟ โดยจะรองรับการชาร์จเร็วจาก 10-70% ได้ภายใน 15 นาที วิ่งได้ระยะทาง 372 กิโลเมตร และจาก 0-100% ภายใน 53 นาที โดยจะมีระบบจ่ายกระแสไฟสู่อุปกรณ์ภายนอก V2L ให้กำลังสูงสุด 3,300 วัตต์ ทั้งนี้ HYPTEC HT คันนี้ยังมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ และระบบความปลอดภัยอัจฉริยะที่อัดมาจนแน่น และได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับ 5 ดาว จากสถาบัน CNCAP และได้รับคะแนนระดับสูงสุด ในด้านการปกป้องผู้โดยสาร การปกป้องคนเดินถนน และความปลอดภัยเชิงรุก อาทิถุงลมเสริมความปลอดภัยด้านหน้า และด้านข้าง พร้อมม่านถุงลม ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถเมื่อรถออกนอกเลน ระบบไฟสูงอัจฉริยะ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนการเปิดประตู ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเตือนเมื่อรถคันหลังเข้าใกล้ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อความเร็วต่ำ ระบบควบคุมความเร็วในขณะเข้าโค้ง ระบบช่วยเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบเสียงเตือนคนภายนอกรถขณะขับขี่โหมดมอเตอร์ไฟฟ้า และระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาเป็นต้น สำหรับ HYPTEC HT ที่ทำตลาดในไทยนั้น จะมีสีภายนอกให้เลือกทั้งหมด 5 สี ได้แก่สีแดง Roadstar สีเทา Spinel Grey สีขาว Alpine White สีเงิน Crystal Silver และสีดำ Onyx Black ส่วนสีภายในห้องโดยสารจะมี 3 สี คือสี Berlin Beige สีดำ Midnight Black และสีแดง Olympus Brown โดยมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น HYPTEC HT 620 Premium ในราคาจำหน่าย 1,449,000 บาท และ HYPTEC HT 620 Luxury ที่เป็นประตูแบบปีกนก ที่ราคาจำหน่าย 1,749,000 บาท สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ I would never play those games with you.